ทีม NASA ค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่สามารถดำรงชีวิตได้ หลังจากทำงานนักสืบนอกดวงดาวมากกว่าหนึ่งปี ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทได้ช่วย NASA ยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงใหม่ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยปีแสง ซึ่งสามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ ดาวเคราะห์ที่ได้รับการยืนยันใหม่ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สามที่ถูกค้นพบในระบบสุริยะ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ โดยโจอิโรดริเกส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ของ เอ็ม เอส ยู และทีมนักวิจัยที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของ NASA ซึ่งเป็นอวกาศ กล้องโทรทัศน์ที่สังเกตดาวนับล้านดวงและมองหาดาวเคราะห์ที่ผ่านหน้าดาวฤกษ์ ทีมประกาศการค้นพบเมื่อวันอังคารที่การประชุมสมาคมดาราศาสตร์อเมริกันในซีแอตเทิลในปี สองพันยี่สิบ โรดริเกส และทีมของเขายืนยันการมีอยู่ของระบบสุริยะ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นครั้งแรก และในเวลานั้นก็ยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์สามดวง ได้แก่ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ บี ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ซี และ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดี แต่มีข้อบ่งชี้ว่าอาจมีดาวเคราะห์ดวงที่สี่ โรดริเกสกล่าว หลังจากการสังเกตและศึกษาดาวฤกษ์ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อีกหนึ่งปี นักวิจัยก็สามารถยืนยัน ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่ที่รู้จักในระบบสุริยะ เนื่องจากตำแหน่งของ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี อยู่ในเขตเอื้ออาศัยได้ของดาวฤกษ์ โรดริเกส และทีมของเขา จึงเชื่อว่าดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่เพิ่งค้นพบนี้สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ เราไม่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ โรดริเกสกล่าวเมื่อวันศุกร์ เรารู้ว่ามันใหญ่แค่ไหน เรารู้ว่าดาวดวงนั้นอยู่ไกลแค่ไหน เรารู้ว่าปีของมันยาวแค่ไหน มันอยู่ในระยะทางที่พลังงานของดาวฤกษ์ ซึ่งควรจะมีอุณหภูมิเท่ากับน้ำที่เป็นของเหลว น้ำที่เป็นของเหลวเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง และทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี นั้นอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ของระบบสุริยะไปยังจุดที่น้ำในสถานะของเหลวเป็นไปได้ วิธีหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์สามารถยืนยันข้อสงสัยของพวกเขาว่า ดาวเคราะห์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จริง คือการศึกษาบรรยากาศของดาวเคราะห์ ความกดดัน และมองหาลักษณะทางชีวภาพ เช่นออกซิเจนหรือโมเลกุลอื่นๆ เป็นปัญหาที่โรดริเกสคาดว่าจะถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษ แม้ว่าลายเซ็นทางชีวภาพจะถูกระบุในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะระบุ แต่ลายเซ็นทางเคมีบางอย่างสามารถอธิบายได้จากแหล่งที่มาที่ไม่ใช่ชีวภาพ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ เราจำเป็นต้องมองหาหลักฐานว่ามีชีววิทยาที่ถูกต้องอยู่บนโลกใบนี้ เพื่อสรุปว่ามันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โรดริเกสกล่าว นักวิจัยยังสงสัยว่า ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดี สามารถดำรงชีวิตได้ เพราะมันโคจรภายในเขตเอื้ออาศัยได้ของดาวมากเกินไป โรดริเกส เปรียบเทียบดาวเคราะห์ที่เพิ่งค้นพบใหม่ทั้งสองดวงกับโลกและดาวศุกร์ โดย ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดี อยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกับดาวฤกษ์ของมัน เหมือนกับที่โลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ และ ทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี นั้นคล้ายกับตำแหน่งที่ดาวศุกร์อยู่บนขอบของเขตเอื้ออาศัยได้ ไม่มีสัญญาณว่าระบบสุริยะเป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ยังไม่ถูกค้นพบ แต่โรดริเกสไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในขณะที่นักวิจัยยังคงศึกษาระบบทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ต่อไป นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ระบบที่มีดาวเคราะห์ขนาดเล็กหลายดวงในเขตเอื้ออาศัยได้ที่เรารู้จัก เอมิลี่ กิลเบิร์ต นักวิจัยหลังปริญญาเอกจากห้องทดลองการขับเคลื่อนด้วยไอพ่นของ NASA ในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ซึ่งเป็นผู้นำโครงการกล่าวในการแถลงข่าว นั่นทำให้ระบบทอย เจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นสำหรับการติดตามผลเพิ่มเติม ทั้งมนุษย์และดาวเทียมจะไม่เดินทางไปทุกที่ใกล้กับดาวเคราะห์ดวงใหม่ในเร็วๆนี้ เทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการเดินทาง หนึ่งร้อย ปีแสงยังไม่มีอยู่จริง โรดริเกสกล่าว แต่นั่นก็ไม่ได้ขัดขวางเขา และทีมนักวิจัยจากการศึกษาระบบสุริยะและดาวเคราะห์ที่พวกเขาค้นพบต่อไป โรดริเกส ซึ่งทำงานนี้มา สิบสอง ปีแล้ว หวังว่าจะมีดาวเคราะห์อีกมากมายให้ค้นหา มี space parameter มากมายและสถานที่ซึ่งดาวเคราะห์สามารถดำรงอยู่ได้ เขากล่าว เราอาจค้นพบสิ่งต่างๆมากกว่านี้ แต่จะค้นพบได้ยากขึ้น